สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้มีการกล่าวถ้อยแถลงในงานเลี้ยงอาหารค่ำผู้นำบิมสเต็กนะคะ เน้นย้ำไทยพร้อมเสริมสร้างความร่วมมืออย่างรอบด้านระหว่างภูมิภาค เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันค่ะ ทางด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพการจัดเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อต้อนรับผู้นำและผู้แทนประเทศที่เข้าร่วมการประชุมผู้นำริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายสาขาทางวิชาการและเศรษฐกิจครั้งที่ 6 พร้อมกล่าวถ้อยแถลงโดยสรุปสาระสำคัญดังนี้ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวต้อนรับผู้นำบิมสเต็กด้วยความยินดีและความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ประเทศไทยได้เป็นสถานที่พิเศษแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของบิมสเต็กซึ่งค่ำคืนนี้ทุกฝ่ายได้รวมตัวกันอีกครั้งในเมืองที่ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 27 ปีที่แล้วถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในการเดินทางร่วมกันโดยในงานเลี้ยงนี้มีการประดับตกแต่งด้วยองค์ประกอบที่สื่อถึงข้าวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมรดกทางวัฒนธรรมและการเกษตรที่สำคัญของทั้ง 7 ประเทศบิมสเต็กรวมถึงข้าวที่ปรากฏเด่นชัดในโลโก้บิมสเต็กเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญทั้งในฐานะอาหารหลักและรากฐานทางเศรษฐกิจของภูมิภาค นายกรัฐมนตรียังกล่าวเน้นถึงความหลากหลายของพันธุ์ข้าวที่ภูมิภาคนี้มีมากที่สุดในโลกโดยมีพันธุ์ข้าวที่แตกต่างกันมากกว่า 140,000 พันธุ์ตั้งแต่ข้าวหอมมะลิของไทยสู่ข้าวบาสมาติกของอินเดียข้าวแดงของภูฏานข้าวชเวงโปปอซานของเมียนมาความหลากหลายดังกล่าวไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตรแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ความมุ่งมั่นร่วมกันต่ออุตสาหกรรมที่หล่อเลี้ยงชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในภูมิภาคนี้อีกด้วยเกษตรกรรมถือเป็นสินทรัพย์ร่วมกันของบิมสเต็กซึ่งค้นพบโอกาสสำหรับการเติบโตและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน นายกรัฐมนตรีนะคะเน้นย้ำว่าบิมสเต็กเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเป็นเอกลักษณ์ผสมผสานวัฒนธรรมเศรษฐกิจและแรงบันดาลใจเข้าไว้ด้วยกันเพื่อสร้างวิสัยทัศน์แห่งความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งบทบาทของบิมสเต็กในฐานะจุดเชื่อมโยงที่สำคัญระหว่างสองภูมิภาคที่มีพลังได้นำเสนอโอกาสสำหรับความร่วมมือนวัตกรรมและการเติบโตร่วมกันผ่านบิมสเต็กให้สามารถรับมือกับความท้าทายและใช้จุดแข็งร่วมกันเพื่อเพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหารยกระดับอุตสาหกรรมการเกษตรทั่วทั้งภูมิภาคนอกจากนี้นะคะก็จะมีการประชุมสุดยอดบิมสเต็กครั้งที่ 6 ซึ่งจะเป็นโอกาสในการสำรวจแนวทางใหม่ๆเพื่อพัฒนาองค์กรระดับภูมิภาคโดยการหารือจะกำหนดแนวทางสำหรับความร่วมมือที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนการเชื่อมโยงทางกายภาพดิจิทัลหรือความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนซึ่งประชาชนทั้งสองภูมิภาคภายใต้บิมสเต็กนั้นมีศักยภาพมหาศาลที่สามารถใช้โอกาสนี้ด้วยความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะสร้างอนาคตที่สดใสและรุ่งเรืองให้กับทุกคนในช่วงท้ายนะคะนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนให้ผู้นำและผู้แทนประเทศสมาชิกบิมสเต็กค่ะร่วมกันยกแก้วอวยพรนะคะเพื่อความสำเร็จในอนาคตของบิมสเต็กพร้อมทั้งหวังว่าความร่วมมือของทุกฝ่ายจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งและนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและความสามัคคีสู่ภูมิภาคในอนาคตค่ะนั่นก็คือในส่วนของการจัดเลี้ยงอาหารค่ำนะคะผู้นำบิมสเต็กค่ะมีการเน้นย้ำถึงความพร้อมค่ะในการเสริมสร้างความร่วมมืออย่างรอบด้านของภูมิภาคนะคะเพื่อสร้างอนาคตที่สดใสและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันค่ะและเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของประวัติศาสตร์ไทยอินเดียนะคะได้มีการประกาศยกระดับความสัมพันธ์สู่หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์มีการลงนามบันทึกความเข้าใจและความตกลงในทุกมิติเพื่อเป็นการกระชับความร่วมมือค่ะทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายนเรนโมทีนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอินเดียเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามปฏิญญาและแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจระหว่างประเทศไทยและอินเดียจำนวน 6 ฉบับดังนี้ 1. ปฏิญญาร่วมว่าด้วยการสถาปนาความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ไทยอินเดีย 2. บันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและกระทรวงอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีสารสนเทศอินเดียว่าด้วยความร่วมมือด้านเทคโนโลยีดิจิทัล 3. บันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงท่าเรือการขนส่งและเส้นทางน้ำของอินเดียและกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมว่าด้วยการพัฒนาโครงการศูนย์มรดกทางทะเลแห่งชาติเมืองโรธานรัฐคุชราช 4. บันทึกความเข้าใจระหว่างบริษัท National Small Industry Corporation แห่งอินเดียและสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม 5. บันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงการพัฒนาภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียและกระทรวงการต่างประเทศว่าด้วยความร่วมมือด้านหัตถกรรมและการพัฒนาชุมชนช่างฝีมือ 6. บันทึกความเข้าใจระหว่างบริษัท North Eastern Handicraft and Handloom Development Corporation ของอินเดีย และสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ จากนั้นนายกรัฐมนตรีไทยและอินเดีย ร่วมพิธีมอบพระไตรปิฎกสากล ฉบับสัชยะ พร้อมแถลงข่าวร่วมกัน โดยนายจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสรุปสาระสำคัญการแถลงข่าวดังนี้ นายกรัฐมนตรีกล่าวในนามรัฐบาลและประชาชนไทย ยินดีที่ได้ต้อนรับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอินเดียและคณะ ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และเข้าร่วมประชุมผู้นำบิมสเต็กครั้งที่ 6 ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพ โดยทั้งสองฝ่ายได้บรรลุเป้าหมายในการยกระดับความสัมพันธ์ เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์อย่างเป็นทางการ ซึ่งก้าวสำคัญนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่เข้มแข็ง และมีพลวัตระหว่างสองประเทศเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นในการเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อการเติบโต ความก้าวหน้า และความเจริญรุ่งเรืองของทั้งสองประเทศ และของภูมิภาค รวมทั้งสองฝ่ายยังเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกความเข้าใจจำนวนหลายฉบับ ครอบคลุมความร่วมมือในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัล วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม การพัฒนา การศึกษา และวัฒนธรรม สะท้อนความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ ให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ผู้นำทั้งสองนะคะยังได้ตกลงที่จะเสริมสร้างความร่วมมือทางการเมือง และความมั่นคงผ่านการแลกเปลี่ยน การเยือนระดับสูง ความร่วมมือทางอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ การซ้อมรบร่วม และการแบ่งปันแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีในการรับมือกับภัยคุกคามทางรูปแบบเดิมและรูปแบบใหม่ ในด้านเศรษฐกิจ อินเดียเป็นประเทศคู่ค้าอันดับที่ 1 ของไทย ในภูมิภาคเอเชียใต้ โดยเมื่อปี 2567 มีมูลค่าการค้าระหว่างกันกว่า 17,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เสนอให้ร่วมกันเจรจาปรับปรุงความตกลงการค้าเสรีไทยอินเดีย และอาเซียนอินเดียให้ครอบคลุมมากขึ้น รวมไปถึงการอำนวยความสะดวกในการลงทุนระหว่างกัน ในส่วนของเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะในเมียนมาเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ไทยและอินเดียแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อการสูญเสียจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทั้งสองประเทศในฐานะประเทศเพื่อนบ้านของเมียนมา ได้ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่เมียนมาโดยเร่งด่วนแล้ว และในระยะต่อไปทั้งสองประเทศจะร่วมมือการฟื้นฟูที่ประสบภัยอย่างยั่งยืนต่อไปผู้นำทั้งสองได้หารือถึงการพัฒนาเส้นทางพุทธศาสนา ให้ขยายครอบคลุมถึงรัฐสำคัญอื่นๆ โดยเฉพาะรัฐคุชราตซึ่งเป็นการเชื่อมโยงสถานที่สำคัญกับประเทศไทยและประเทศอื่นๆในบิมสเต็กทั้งนี้ในปีที่ผ่านมาการท่องเที่ยวระหว่างไทยและอินเดียมีความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญโดยมีมาตรการอำนวยความสะดวกด้านการตรวจลงตาให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งสองฝ่ายซึ่งได้รับการสนับสนุนเพิ่มความถี่ของเที่ยวบินและการเปิดเส้นทางบินใหม่ไปยังเมืองน่าเที่ยวของทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ไทยและอินเดียยังเห็นพ้องที่จะจัดตั้งกลไกหารือระหว่างกรมศุลกากรเพื่อการคุ้มครองดูแลคนต่างชาติของกันและกันด้วยผู้นำทั้งสองฝ่ายยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์และความร่วมมือระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศโดยเฉพาะในเรื่องของเวทีพหุภาคีต่างๆซึ่งรวมไปถึงบิมสเต็กอาเซียน บริกส์ และ OECD โดยประเทศไทยพร้อมทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างกรอบความร่วมมือที่ไทยเป็นสมาชิกทั้งในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศโดยในช่วงท้ายนะคะนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าการเยือนไทยในครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอินเดียและการประกาศยกระดับความสัมพันธ์ไทยอินเดียเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ไม่เพียงแต่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์อันยาวนานของทั้งสองประเทศเท่านั้นแต่ยังเป็นหมุดหมายสำคัญที่จะปูรากฐานความร่วมมืออันลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างกันต่อไปด้านนายกรัฐมนตรีอินเดียนะคะก็กล่าวแสดงความขอบคุณต่อรัฐบาลไทยสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวโดยเน้นย้ำถึงสายสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมและศาสนาระหว่างอินเดียและไทยโดยเฉพาะอิทธิพลของพุทธศาสนาและวัฒนธรรมรวมถึงความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้าเทคโนโลยีและความมั่นคงโดยอินเดียได้ให้บริการฟรีวีซ่าแก่ชาวไทยและร่วมมือกับไทยในประเด็นอาชญากรรมข้ามชาติรวมทั้งทั้งสองประเทศยังยืนยันจุดยืนร่วมกันต่อเสถียรภาพในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เสรีเปิดกว้างครอบคลุมและยึดหลักกฎหมายทั้งนี้อินเดียพร้อมเข้าร่วมประชุมบิมสเต็กที่จัดขึ้นนะคะโดยมีประเทศไทยเป็นประธานในการผลักดันความร่วมมือในภูมิภาคอย่างเข้มแข็งค่ะและเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของการยื่นภาษีนะคะตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วใครที่ยังไม่ได้ทำการยื่นภาษีนะคะก็ขอให้รีบยื่นค่ะโดยทางด้านรัฐบาลนะคะได้มีการอำนวยความสะดวกยื่นภงด9091ผ่านช่องทางออนไลน์ D-MyTax e-Filing หรือแอป RD Smart Tax หมดเขตวันที่ 8 เมษายนนี้ค่ะทางด้านนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยใกล้สิ้นสุดกำหนดเวลาการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือภงด9091 ประจำปี 2567 ซึ่งในวันที่ 8 เมษายน 2568 เป็นวันสุดท้ายสำหรับช่องทางการยื่นแบบออนไลน์ผ่านทาง www.rd.go.th หรือแอปพลิเคชัน RD Smart Tax โดยหลังจากยื่นแบบยังมีขั้นตอนสำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอัปโหลดเอกสาร กรณีต้องยื่นเพิ่มเติม การตรวจสอบสถานะเงินคืนผ่านพร้อมเพย์ การผ่อนชำระภาษีสำหรับผู้ที่ต้องการแบ่งจ่าย รวมทั้งการตรวจสอบย้อนหลังจากกรมสรรพากรสำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะคืนภาษี ผู้เสียภาษีสามารถติดตามความคืบหน้าของการพิจารณาคืนภาษีได้ด้วยตนเอง ผ่านทาง www.rd.go.th เช็คเงินคืนภาษีทำได้ผ่านเว็บไซต์และมือถือ โดยขั้นตอนง่ายๆมีดังนี้ 1. เข้าเว็บไซต์ rd.go.th เลือกระบบ Digital My Tax 2. เข้าสู่ระบบด้วย RDID พร้อมรหัส Laser ID ด้านหลังบัตรประชาชน 3. เลือกเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลที่ลงทะเบียนไว้เพื่อรับ OTP กรอก OTP เพื่อยืนยันตัวตน เลือกติดตามสถานะขอคืนหรือนำส่งเอกสาร โดยทางด้านนายอนุกูลนะคะก็กล่าวต่อว่าระยะเวลาในการดำเนินการคืนภาษี หากไม่ติดเกณฑ์ตรวจสอบ ผู้ยื่นแบบภาษีจะได้รับเงินผ่านพร้อมเพย์ภายใน 3-5 วันทำการ หากติดเกณฑ์ตรวจสอบผู้ยื่นภาษี เจ้าหน้าที่ต้องติดต่อขอเอกสารเพิ่ม โดยสามารถอัปโหลดไฟล์ข้อมูลผ่านระบบ DMyTax และส่งทางไปรษณีย์หรือโทรสารตามที่อยู่ในใบสำเนาส่งเอกสาร ทั้งนี้การผ่อนชำระภาษีกรมสรรพากร เปิดให้ผ่อนชำระได้ถึง 3 งวด โดยไม่คิดค่าดอกเบี้ย และไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ครอบคลุมทั้งผู้ยื่นแบบภงด90 และภงด91 ภายใต้เงื่อนไข คือมีภาษีที่ต้องชำระจำนวนตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไป และภาษีสิ้นปี โดยขอผ่อนชำระภาษีเป็นงวดงวดได้ 3 งวดเท่ากัน สามารถติดต่อขอผ่อนชำระได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา โดยใช้แบบบช35 จำนวน 1 ชุด ยื่นแบบกระดาษ หรือขอผ่อนชำระผ่านช่องทางเว็บไซต์สรรพากร กรณีการยื่นภาษีออนไลน์นะคะ สำหรับในปี 2567 นี้นะคะ เหลือการยื่นภาษีออนไลน์นะคะ อีกเพียง 2 วันเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่มีเงินได้นะคะ รีบดำเนินการยื่นภาษีให้เรียบร้อย ภายในกำหนดเวลาเพื่อหลีกเลี่ยงค่าปรับ และบทลงโทษทางกฎหมาย หากมีข้อสงสัยค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานสรรพากรใกล้บ้าน หรือสถานประกอบการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ RD Intelligence Center 1661 ค่ะก็ถึงเวลานะคะที่หลายๆคนค่ะที่มีเงินได้นะคะประเภทบุคคลธรรมดาก็สามารถที่จะขอยื่นภาษีกันได้ซึ่งในส่วนที่ไปยื่นที่สำนักงานเนี่ยนะคะก็หมดเขตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเหลือใครที่ยังไม่ได้ยื่นภาษีนะคะก็รีบที่จะเข้าไปผ่านช่องทางออนไลน์ DMyTax e-filing นะคะหรือว่าสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บ RD Smart Tax ค่ะหมดเขตวันที่ 8 เมษายนนี้แล้วนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
138 ปีแห่งเกียรติภูมิ 138 ปีแห่งความมุ่งมั่นในการพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เปลี่ยนผ่านและปรับปรุงโครงสร้างกองทัพให้มีความเหมาะสมทันสมัย พร้อมกับสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาและส่งเสริมคุณภาพชีวิต ความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของทหารในภาพรวม ให้พร้อมที่จะยืนเคียงข้างและก้าวเดินไปพร้อมกับพี่น้องประชาชนชาวไทยในการขับเคลื่อนประเทศให้มีความก้าวหน้าวัฒนาสถาพรสืบไป
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมรักไทยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือ ร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคง